นี
Anybody home?
่ ตัวเปล่าๆสร้างสันติสุข
เฮ้ยเราไม่ตัวเปล่าเว้ยเรามีไม้แผ่นแผ่นไม้แพลงไปด้วย
ไม่มันทำให้วิ่งช้า
ต้องทำอะไรอะ
เอาไว้ทำไม
เดินสำรวจแนวรั้วอยู่ว่ามันต้องซ่อมหรือเปล่า
นูดรันนิ่ง
อ๋อเหรอ มาช่วยกันอัพเลเวลสามก่อนไหม
โอ้ยช่วยด้วยข้าวหลามตีขา
I'm friendly
เพื่อพรุ่งนี้ไปบุก
เว้ย
ฮะคุณเปรี้ยวก็แก้ผ้าเหรอ
กันมันช่วยได้เยอะ
ไม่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 ได้แก้ไม่ได้แก้
แต่เราก็ต้องฟาร์มเหล็กอะ
<laughs> คุณเปรี้ยวร้องแน่เดี๋ยวผมตัว
โอ้แก้ว อดัมกับอีฟ
ไม่คือผมอะมาแก้ผ้าเว้ยแต่ว่ามาเจอชุดมาเจอชุดที่วัดทาวเวอร์
คุณเปรี้ยว
อ๋อคือคือตัวเปล่าล่อนจ้อนมาเลยใช่ป่ะแบบเซนเซอร์เลย
ก็เลยใส่ เออ <laughs> ใช่ไม่มีอะไรเลยแบบตัวปิวอะ
คุณเปรี้ยวต้องถอดแล้วล่ะ
เอางั้นเนี้ยเหรอทุเรศจังวะ
เพราะ ผมอุตส่าห์ถอดเป็นเพื่อนวิ่งตามเนี่ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็ถึง
เอ้ยพอถอดชุดแล้วเราวิ่งไวเท่าลุงเคนเลยเว้ยไอ้ลุงลีเลยเว้ย
เออ
บอกแล้ววิ่งโคตรไว
สนุกต้องเล่นอย่างนี้สกรรมอ่ะ
นี่แหละ
เลื้อนโคตร
เอ้ยออฟ stamina นายเหลือเท่าไหร่เราเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ
สี่สิบเจ็ด
เหมือนมันค้างเลยอะ
ลุงเคนอยู่
เอ้ยไม่ต่างกันมากนะถ้าอย่างเงี้ย
แม่งลุงเคนอยู่หน้าเราด้วยซ้ำ
แปลว่ามีจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าเราแบกของเว้ยเออคืออัตราการวิ่งเราจะตกเยอะ
ตรงเนี้ยไอ้ช่องเล็ก
เลยต้องพักแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยระวังซอมบี้ระวังซอมบี้ มึงอยากโดนนี่กูเอาข้าวหลามฟาด
<laughs> ปล่อยตัวปลิว
ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอทำไมมันเงียบจังเลยอะ นี่จะเข้าใกล้มากกันนะเนี่ยจะเข้าจะจะจูบกำแพงเลย
ๆจะโดนระเบิดละ
จูบกำแพงระวังระเบิดครับ
อุ้ยอุ้ยมันตบมันตบช่วยหน่อยลุงเคน
ไม่ไม่ไม่ยังตอนนี้ยังไม่
เออ
ไอ้
ซอมบี้ก็ต้องโป๊ด้วยซอมบี้ก็ต้องโป๊ด้วย
บ้า
เฮ้ยอยาอยา
เอาไอ้นี่
ถ้าขากลับฝากฟาร์มเศษเหล็กมาให้หน่อยนะ
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์เอาตัวเองมาเอาตัวเองมา
ตรงนั้นอะไรวะ
อันตราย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 
มีกระเป๋ามาแบกกันหรือเปล่า
ตรงนั้นคืออะไรอะ
โอ้ซอมบี้มันใส่ชุด
อืมไม่มีกระเป๋าแบกอะดิต้อง
ประตูเหรอ
เฮ้ยซอมบี้มันใส่เสื้อบอลว่ะ
ถอดชุดไปกันหมดเลยสามคน
ตัวปิวอะ
เผื่อเจอในหมู่บ้านปันสุขมันน่าจะมีกระเป๋าอยู่
ไม่ครับเราเราจะไม่ใส่อะไร
มีแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมหามาให้ อ่าคุณโป้ไปแล้วเหรอ
เอออากาศมันร้อน
พี่โป้พูดไม่ไม่ได้พูดเหรอครับ ตะกี้โป้พูดปะ
ไม่ไม่ไม่มีพูด
เมื่อกี้คุณโป้พูดแล้วตอนนี้เหมือนจะเงียบไปอีกแล้ว
อ๋อใช่ใช่พูดพูด
แล้วเขาก็หายไปแล้วด้วย
แล้วก็หายไป รีคอมปะ
เอ๊ะเขาเขาเหมือนเขาสร้าง
ตั๊กแตนเอ้ยไม่ใช่จิ้งหรีดร้อยเปอร์เซ็นต์แดก
ไป
ยังไม่เห็นกับระเบิดแล้วตอนนี้
เฮ้ยลองลองวิ่งลองวิ่งคู่กันดิเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ไม่เราอยากรู้ว่าความเร็ว
เราจะแข่งเหรอจะแข่งเหรอ เอาดิ
เอ๊ะงั้นเราเราไม่ใช่เราอยากรู้ความเร็วเฉยๆงั้นเราทิ้งค้อนนะ
ต้องมีอะไรยัด
เออ
ประตูได้ไหม
เอา
ไป
ยัดกำแพงได้ปะ
หนึ่ง
ลอง
สอง
ไม่มีไม่ไม่มีคนอยู่ที่วอตทาวเวอร์เลยอะ
มันแหลกอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมลุงลีลุงเคนไปไกลกว่าเราวะ
ดึงดึงลงไป
โห
ไม่รู้ดิ
ไวกว่าอีกอะ
ไม่ได้วิ่งตัวเปล่านานแล้ว
ได้ไงวะ
เฮ้ยแต่วิ่งเราก็ medium นะเว้ย วิ่งกับ endurance เรา medium
ไม้บักไปข้างนอกหมดเลยอะ
แต่เราแบกของมากไม่ได้ เรา strength น้อย
ใช่อุ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ระเบิดโอเค
อย่าเพิ่งยัดแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว เออเดี๋ยวไปดูพวก toolbox มาก่อน
เดี๋ยวนี้ toolbox นี่ craft อย่างเดียวเลยไม่ได้ค่อยได้ไปหาเลย
ไม่ต้องเอาพวก ไม้เบสบอลติดออกมาด้วยดิ
อิสระและเสรีภาพคุณอยากจะแก้ผ้าวิ่งก็ได้นี่แหละ
แท่งเหล็ก อะไรเงี้ย
SCUM
มัน
เฮ้ยเขาเขาสร้าง
เอามายังกระตุก
มันต้องใช้ไม้อะไรนะ
watchtower เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวหลังผมน่าจะลองไปเล่นไอเนี่ย
อ้าวทำไมตัดไม้ไม่ได้
single player ลองแบบ God Mode
ใช้ไม้เล็กใช่ไหม
พวก ใช่
เฮ้ยลุงเคนแม่งวิ่งวิ่งไวกว่าเราอีก
ใช่ครับ
อะ
God Mode เวลาสร้างคือมันไม่ต้องไม่เติมของไม่ต้องใช้ item
ของผมค้างไปแล้วอะ
ไม่ก็แบบอยากอยากลองสร้างนู่นสร้างนี้บ้างอะไรอย่างนี้
อ่ะคือกดปุ๊บสร้างเลย โอ้เหนื่อย
แสดงว่าเขาวางระเบิดเฉพาะใกล้กำแพงแน่เลย
ใช่ใช่ครับ
ระยะพวกพุ่มไม้เขาไม่ค่อยวางเลยเว้ย
ตอนแรกเขามีคุณเปรี้ยวแต่ว่าท็อป
มันใช้ไฟได้ไหมเป็น
อะไรนะ
กับผมก็ไป sweep กันมา
ได้ ๆ Metal Pipe
หลายลูกแล้ว
อ่า
<laughs> เปลืองระเบิดบ้านเขาชิบหายเลย
เอามาเผื่อก็ได้สัก สอง อัน
เออ
เฮ้ยตรงนั้นมีป้ายอะไรวะป้ายอะไรอะใครสร้างป้ายตรงนั้นไว้วะตรงหินอะ
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นของเขาครับ
เดี๋ยวออกมาแล้วชกให้หน่อย <chuckles> ทำอะไรไม่ได้เลย
แก้ผ้าเสร็จเราไปถอดสมองต่อแล้ว
ออกไปหาที่ทำ
อยู่อยู่ไหนกันทุกคน
กับดักต่อดีกว่า
กำลังวิ่งไปจากทางใต้ครับ
เล่นป๊อปโป้ก็อยู่ในเกมนี่
กำลังจะถึงบังเกอร์อะครับ
ไม่ออก
<laughs> เดี๋ยวเอาข้าวหลามฟาดซอมบี้
ตอนนี้อยู่ตรงอยู่ตอนเฮ้ย
ก็ไปฟาร์มบังเกอร์เลยก็ได้ครับไปตัวร่อนจ้อนเผื่อได้อะไรกลับมา
อะไรวะ
เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านเขาก่อนแป๊บหนึ่งครับ <laughs> ร่อนจอน
บางซีกบางซีกพิมพ์อะไรของเขาวะ
จุดจุดจุด
จุดจุด
เขาเช็คนี่แบบครับมันกี่โมงแล้วอ่ะโอ้ยยี่สิบสามยี่สิบสามนะเฮ้ยลุงเคนใครใส่อะไรเป็นหมาบอกเลย <laughs> คุณเปรี้ยวอยู่ใส
วอททาวเวอร์ไม่มีใครเลยเขาเล่นกันกี่คนวะเนี่ย
ประมาณสี่คนครับ แต่ผมเคยเจอแค่สามใช่ตีนั้นอ่ะ
ตี้เนี้ยเหรอ แต่
ต้องชกให้หน่อยทำอะไรไม่ได้เลย
ยังเล่นอยู่หรือเปล่า
<coughs> แต่แบบ <laughs> ไม่เห็นบนคนบน Watchtower เลยอะ
คุณเปรี้ยวอยู่ไหน
อยู่ต้นไม้อะอยู่ตรงแหลมคอดอะตรงน้ำอะ
อ้อได้แล้ว โอเค
โอ้เดี๋ยววิ่งตรงขึ้นเหนือ
จะจะจะถึงหน้าบ้านให้อยู่เลยเนี่ย <laughs> อยู่ตรงแหลมคอดเลยอะตรงตรงคอคอดอะ
ตอนนี้ผมเห็นสะพานแล้วอ่ะ ผมผมเห็นสะพานละ
ผมอยู่ตรงคอคอดไอ้นั่นน่ะ
ผมเพิ่งพักเหนื่อยแล้วผมเพิ่งวิ่งต่อ
สะพานแล้วเหรออ๋อโอเค ผมถึงตรงคอคอดอะไอ้ที่มันเป็นทางไหลน้ำอะ
โอ้
มันจะติดกับแม่น้ำอะติดกับลำธารอะใช่ตรงนั้นแหละ
ด้านบนเลยนะครับ
ใช่ใช่ติดแอ่งน้ำเลยอะแล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านเขาอะ
ได้ครับ บ้านเขาก็ทำเลยดี โอ้ยเหยียบระเบิดชะมัดเลย
เราไม่เห็นใครที่ Watch Tower เลยอะ
อุ้ยบังเกอร์อยู่ตรงนี้เอง
ใช่บังเกอร์มันไม่ไกลจากบ้านเราวิ่งได้
กับบ้านเขา
อ้าว
อ้าว
เซิร์ฟเรีย
หลุด
ฮะจริงเหรอ
เดี๋ยวอ้าว
ไว้ตาย
ไม่รู้เนี่ยมันหลุดอะ
มารี
ไว้
และรีตอนห้าทุ่ม ครึ่ง
น่าหรอกมาตัวปิวไม่ซีเรียส
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนี่ยหน้าหน้า loading ผมอะเป็นแล้วเนี่ยหน้า loading ผมโคตรอุบาทเลยเนี่ย
กดตัดก่อนกดตัดก่อน
น่าจะเป็นทุกคนอะเพราะว่า
เป็น เป็น
กดตัด
มัน
เหมือนกัน
ก่อน
มันหลุด
เราขี้เกียจเซ็นเซอร์เอาตัดคลิปมึงตัดไอ้รถ
มันหลุดแบบนี้มันเป็นทุกคนเว้ย
ตัด
ต้องไปตัดเองนั่นแหละจังหวะเนี้ย
ขี้เกียจกดตัดเองได้โปรดพระเจ้า
อืมงั้นเดี๋ยวผมเลิกก่อนแล้วกันฮะน่าจะไม่มีอะไรละ
อ๋อครับผม
โอเค เดี๋ยวให้คนอยู่ที่บ้านเขาดูไปก่อน
เออมันมันก็ยังดีมีเซ็นเซอร์ของมันเองคลิปไม่ยอมตัด